วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานในการประชุมสามัญประจำเดือนครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในที่ประชุมท่านรองอธิการ พร้อมด้วยผู้บริหารฝ่ายต่างๆ ได้ชี้แจงข้อราชการให้กับบุคลากรมหาวิทยาลัยได้รับทราบ หลังจากการประชุมแล้วเสร็จทางมหาวิทยาลัยได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวท่านรองอธิการและบุคลากรอาวุโสเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและเป็นการสืบสานประเพณีไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมการประชุมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ณ โถงเอราวัณ อาคารโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์ เอราวัณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่